เอาละครับเมนูสุดท้ายของ Make in Japan ญี่ปุ่นญี่ปุ่นของเรานะครับเดี๋ยวเรามาทำของหวานกันบ้างดีกว่านะฮะขนมที่เราจะมาทำกันนะฮะ มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นนะครับแต่เป็นขนมฝรั่งเศสนะครับเป็นทีเค้กเค้กเล็กๆที่เรียกว่าฟินันซิเยนะครับฟินันซิเยเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือ ตัวเนื้อของเขาที่ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำนะครับแป้งน้อยนะฮะแล้วก็มีส่วนผสมของถั่วอัลมอนด์ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งไหนๆจะ Make in Japan แล้วเราก็ทำให้มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นด้วยนะครับโดยที่เราจะทำเป็นรสชาเขียวครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าจุดเด่นของเค้กตัวนี้ผมต้องบอกว่ามี2อย่างครับเมื่อกี้ที่พูดถึงไปแล้วนั่นก็คือว่าเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะมี ถั่วอัลมอนด์ป่นค่อนข้างเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวเนยครับเนยที่เราจะเอามาใช้เนี่ยนะครับเราต้องเอามาละลายครับละลายจนเรียกว่าเป็นเนยถั่วนะครับหลังจากที่เนยเขาเดือดนะครับคุณผู้ชมตอนแรกฟองเขาค่อนข้างจะเยอะแล้วเจ้าฟองนะครับก็จะกลายเป็นจุดเล็กๆนะครับสีน้ำตาลแล้วก็ตกไปอยู่บริเวณของก้นหม้อนะครับลักษณะนี้ฮะใช้ได้แล้วครับผมก็ปิดไฟได้เลยนะครับในช่วงนี้นะฮะผมก็วอร์มเตาอบไว้แล้วที่170 องศานะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เหลือกันเลยดีกว่าส่วนที่เหลือนะฮะเราจะมีน้ำตาลไอซิ่งนะครับแล้วก็จะมีแป้งครับผมเราเพิ่มกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นนะครับ ชาเขียว เอาละครับร่อนลงไปผสมกันนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ถั่วอัลมอนด์ป่นลงไปนะครับคนให้ส่วนผสมของแห้งเนี่ยครับเข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับใส่ไข่ขาวครับในขั้นตอนนี้นะฮะไม่ต้องตีให้ฟูนะครับแค่ตีให้เข้ากันเพราะว่าเค้กตัวนี้เนี่ยเป็นทีเค้กเค้กชิ้นเล็กๆที่เอาไว้ทานเวลาน้ำชาหรืออะไรนะฮะสิ่งที่สำคัญเราต้องพักเนยให้เย็นนะฮะก็คือเย็นลงมาที่อุณหภูมิห้องก็พอว่าเพราะว่าถ้าเผื่อสมมุติว่าเนยร้อนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไข่ขาวจะสุกนะครับแล้วเราก็ให้ค่อยๆเทนะครับพยายามให้ส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยนอนอยู่ที่ก้นนะครับไม่ลงมาด้วยนะฮะพิมพ์ฟินันซิเยนะครับปกติเขาก็จะค่อนข้างเล็กนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตักใส่พิมพ์หรืออะไรเนี่ยก็จะลำบากนะครับวิธีง่ายๆก็คือว่าใส่ถุงบีบดีกว่าครับเพื่อความสะดวกในการทำงานอ่ะเรียบร้อยแล้วครับถ้าเผื่อสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะทำไว้ล่วงหน้านะครับเราก็ทำเป็นโดไว้อย่างนี้แช่ตู้เย็นไว้นะครับปกติแล้วพิมพ์ของฟินันซิเยที่เป็นแบบดั้งเดิมเนี่ยนะครับเขาจะเป็นลักษณะนี้นะฮะเหมือนคล้ายๆทองแท่งแต่วันนี้พลทำอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับก็ให้ modern ขึ้นนิดหนึ่งนะครับยาวๆแล้วแต่เลยครับเราใช้พิมพ์ตามที่เราชอบจะเป็นพิมพ์กลมพิมพ์อะไรก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญลืมบอกไปทาเนยนะครับเสร็จแล้วทาเนยให้ทั่วพิมพ์นะครับโรยแป้งให้ทั่วแล้วก็เคาะแป้งออกนะครับ เคาะแป้งส่วนเกินออกนะครับแป้งจะได้ติดแค่บางๆเท่านั้นนะครับตัดถุงบีบแล้วก็บีบส่วนผสมใส่เลย อุณหภูมิพอได้แล้วนะครับเข้าอบเลยครับ ประมาณ 14 นาทีนะครับให้หน้าของเขาสีน้ำตาลอ่อนๆก็ใช้ได้แล้วครับ เอาละครับ พอสีสวยแล้วเราก็เอาออกมาได้เลยครับเราพักให้เขาเย็นลงนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเอาออกจากตัวพิมพ์ครับอันนี้เป็นรสชาเขียวนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าสีไม่เข้มพอนะฮะเราก็แต่งเติมเพิ่มเล็กน้อยได้นะฮะ ก็โรยผงชาเขียวเล็กๆน้อยๆครับเป็นกลิ่นอาย บางๆก็พอนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยฮะ ฟินันซิเยชาเขียวนะครับเมนูของเราอีกหนึ่งเมนู Make in Japan นะฮะเมนูสไตล์ฝรั่งเศสมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นอยู่สูงทีเดียวนะครับ